เรื่องราวของชายหญิงที่เคยเกลียดกันในชาติปางก่อน แต่กลับต้องมาเกี่ยวพันกันอีกครั้งในชาติใหม่ บ้านนิทานไทยขอนำท่านเข้าสู่นิยายรัก เรื่อง สายใยแห่งวาสนา ตอนที่หนึ่ง เสียงเรียกจากอดีต เสียงระฆังวัด ดังแว่วอยู่ในยามรุ่งสางของหมู่บ้านเล็กกลางหุบเขา อารยา สาวชาวบ้านผู้เรียบง่าย ก้มหน้ากวาดลานวัดอย่างตั้งใจ แสงแดดยามเช้าสาดผ่านยอดไม้ลงมากระทบใบหน้าอ่อนโยนของเธอ วันนี้ฝนคงตกอีกแน่เลย เธอบ่นเบาๆ พลางมองท้องฟ้าที่เริ่มมีเมฆคลึ้ม แต่ในใจกลับรู้สึกแปลก ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา เธอฝันถึงชายคนหนึ่งในชุดนักรบโบราณ ดวงตาคมเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เขามองเธอด้วยสายตาเย็นชา ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลงในกองเพลิง ภาพนั้นติดตาจนเธอเผลอสะดุ้งจากเสียงฟ้าร้อง ในวันเดียวกันนั้นเอง คิรากร ชายหนุ่มนักโบราณคดีจากกรุงเทพ เดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อสำรวจวัดเก่าแห่งนี้ เขาเป็นคนสุขุม มีแววตาเด็ดเดี่ยว แต่บางครั้งก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เขาเองก็ไม่เข้าใจ เมื่อเท้าก้าวเข้าสู่วัด เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง และนั่นทำให้เขารู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น ที่นี่ข้ารู้สึกคุ้นอย่างประหลาด เขาพึมพำกับตนเอง ก่อนจะหันไปเห็นหญิงสาวในชุดผ้าถุงสีอ่อนที่ก้มกวาดลานวัดอยู่ ทันทีที่สายตาทั้งคู่สบกัน โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน อารยาสะดุ้ง เธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างในหัวใจ ภาพเงาในอดีตวาบขึ้นมาอีกครั้ง ชายผู้มีดวงตาแบบเดียวกัน ยืนถือดาบตรงหน้าเธอในเปลวเพลิง คิรากรนิ่งงัน หัวใจเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล ความคุ้นเคยผสมความหน่วงร้าว แล่นเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว เราเคยรู้จักกันหรือเปล่าครับ เขาถามเสียงแผ่ว อารยาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบเบาๆว่า ฉันก็ไม่แน่ใจค่ะ แต่เหมือนเคยเจอกัน ทั้งสองยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ที่ปลิวไหว ลมยามเช้าพัดกลีบดอกจำปาลงมาโปรยทั่วลานวัด กลิ่นหอมอ่อนๆ แฝงความเศร้าและคำสัญญาเก่าที่ฝังลึกในใจของทั้งคู่ พวกเขาไม่รู้เลยว่า สายใยแห่งวาสนากำลังเริ่มขมวดปมอีกครั้ง เพื่อให้สองวิญญาณที่เคยเกลียดกัน ได้เรียนรู้ความหมายของคำว่ารักแท้ โปรดติดตามตอนต่อไป